ด้านสิ่งแวดล้อมขอเรียนเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับเอ่อก่อนอื่นขอสวัสดีท่านรองผู้ว่านะครับรองฉัตรนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับนะฮะในส่วนของภาคอุตสาหกรรมนะครับ เราก็ตระหนักนะฮะแล้วก็ พยายามทำให้แบบยั่งยืนนะฮะรณรงค์เรื่องการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยเฉพาะพวกเอ่อเวสนะฮะพวกขยะทั่วไปนะครับ ตอนนี้ของฉะเชิงเทราเนี่ยครับ โรงงานที่เข้าในระบบแล้วเนี่ยพันฝ่านะฮะ พันฝ่าโรงงานนะครับยังยังเหลือแค่สี่ร้อยนะน้อยมากที่ที่ยังไม่เข้าระบบ เพราะว่าตรงนี้ฮะ ในสี่ร้อยเนี่ยยังมีที่ยังไม่ลงทะเบียนคือ i single form ส่วนหนึ่งโรงงานเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ดำเนินการกิจการก็เลยไม่ได้มาคีย์ระบบนะฮะแล้วก็ กิจการกิจการแล้วยังไม่ออกจากระบบก็มีนะฮะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ฮะฉะเชิงเทราเนี่ย ประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตอนนี้เรื่องเวสเนี่ยเข้าระบบหมดแล้วนะครับเหลือจะบางส่วนเท่านั้นนะฮะซึ่งน้อยมากซึ่งซึ่งทางทางสภาอุตสาหกรรมเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่นะครับ แล้วในอีกขยะหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราไปดูถึงเรื่องชุมชนด้วยนะครับจริงๆเลยแล้วเนี่ยขยะอุตสาหกรรมเนี่ยไม่เป็นอันตรายนะฮะเรียนท่านก่อนเพราะว่าไอ้ตัวอันตรายมันจะเข้าระบบทั้งหมดออกนอกระบบไม่ได้เนาะแต่ที่มามามาอยู่ในมีปัญหาในฉะเชิงเทราน่ะคือมาจากต่างจังหวัดนะฮะที่เราตรวจสอบแล้วมาจากจังหวัดตราดที่เป็นข่าวอยู่เนาะก็มาลักลอบทิ้งนะฮะอะไรเงี้ยก็มันก็พูดยากนะเพราะว่ามันมันเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องของระหว่าง คนเห็นกับตัวกับ เจ้าของที่ที่เห็นกับเศษเงินนิดหน่อยแล้วก็ไปอนุญาตให้เขาให้เขามาทิ้งเนาะซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในกระบวนการของกฎหมายเนาะดำเนินการอยู่นะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งทางอุตสาหกรรมเนี่ยทางสภาอุตสาหกรรมเนี่ยก็ไปทำโครงการ Zero Waste Zero Landfill นะฮะคือหนึ่งขยะเป็นศูนย์แล้วก็ฝังกลบเป็นศูนย์ด้วยท่านอยากให้ท่านมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยขยะเนี่ยไอตัวตัวขยะชุมชนเนี่ยคือขยะครัวเรือนเนี่ยไปอยู่ที่บ่อเนี่ยเอ่ออยู่ที่บ้านเราเราจะไม่เห็นนะแต่ถ้าเกิดไปอยู่ที่บ่อปุ๊บเนี่ยเราจะถ้าเกิดเราไปเห็นจะรู้เลยว่าหนึ่งมีกลิ่น ถ้าตรงไหนที่มีกลิ่นนั่นคือก๊าซฮะแก๊สคือก๊าซไอ้ตัวที่จะลอยขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศทำให้ มีปัญหาเรื่องก๊าซเรือนกระจกเนาะ ก็จะมีผลเรื่องอุณหภูมิโลกนะฮะฤดูกาลนะครับทุกอย่างเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหมดตรงนี้เราดำเนินการนะครับสภาก็เข้าไปไปดูตรงนี้ด้วยนะครับเรื่องเรื่อง ขยะที่ก่อนจะไปลงบ่อเนี่ยเราบางส่วนเนี่ยตอนนี้ประมาณ ห้าหก อบตเนี่ยในในจังหวัดฉะเชิงเทรานะซึ่งมีทั้งหมดมีร้อยร้อยกว่าอบตเนาะตอนนี้มีหกอบตแล้วนะฮะเริ่มเริ่มดำเนินการแล้วหกอบตนี้ไม่ไปลงบ่อแล้วนะฮะ ไม่ไปลงบ่อแล้วแล้วขยะเนี่ยหมดวันต่อวันจริงๆนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยเดี๋ยววันที่สามสิบเนี่ย จังหวัดตราดจะมาดูงานเราอีกหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับที่ฉะเชิงเทรา มาดูแล้วประมาณ สามถึงสี่ร้อย คนแล้วฮะมาดูงานหลายหลายจังหวัดมาดูงานแล้วที่ฉะเชิงเทราฉะเชิงเทราเป็นจังหวัดต้นแบบเรื่อง Zero Waste Zero Landfill นะฮะแล้วเอาขยะตัวนี้ไปทำเชื้อเพลิงนะครับนะฮะ เราเราปัญหาเรามีเยอะแยะแต่เราก็ก็แก้ไปทีละเปาะทีละเปาะนะฮะแล้วก็ยินดีฮะดีใจมากที่ทางหอการค้าเนี่ยส่งเสริมเรื่องการปลูกต้นไม้นะครับผมจะนำเรียนก่อนว่า ต้นไม้กับคนเนี่ยต่างกันนะฮะ คนเราเนี่ยหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปนะครับแล้วคายคาร์บอนไดออกไซด์มานะครับส่วนต้นไม้เนี่ยฮะมันดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ไปมาเข้าไปนะครับแล้วมันก็คายออกซิเจนให้เรานะครับเพราะฉะนั้น ผมต้องบอกว่าจริงๆอยากรณรงค์เรื่องการตัดต้นไม้อยากให้ตัดให้น้อยนะฮะแล้วก็ปลูกต้นไม้ให้มากนะครับแล้วก็พยายามปลูกต้นไม้ให้ตรงกับประเภทชนิดแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับอย่างป่าโกงกางเนี่ยมีประโยชน์มากทำไมป่าโกงกางถึงได้ค่าคาร์บอนเครดิตสูงเพราะว่าป่าโกงกางเนี่ยมันอยู่ตามชายเลนเนาะพอน้ำลงปุ๊บสังเกตมันจะเกิดแก๊สขึ้นมาไอ้แก๊สตัวนี้ที่เกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยป่าโกงกางมันจะดูดซับเลย นะครับเราก็จะไม่มีปัญหา ใช่ไหมฮะเราไปอยู่ชายทะเลรู้สึกอากาศสดชื่นเย็นสบายเนาะนั่นนะคือกับปลูกต้นไม้ให้เหมาะกับกับประเภทนะฮะแต่ถ้าเกิดปลูกป่าโกงกางไปปลูกในบนเขามันมันไม่ได้นะครับเพราะมันไม่มันไม่ตรงนั้นถึงบอกว่าอยากจะทำอะไรแล้วเนี่ยอยากให้ทางทางเกษตรเนาะแนะนำนิดหน่อยว่าเฮ้ยควรปลูกต้นไม้ตรงไหนและให้ก่อประโยชน์สูงสุดแต่ละพื้นที่นะฮะแล้วอยากให้รณรงค์ไว้นะครับแม้กระทั่งปลูกกับตัดเนี่ยอยากจะให้ปลูกเยอะๆและให้ตัดน้อยๆแล้วแล้วก็อนุรักษ์อย่างที่เนี่ยฮะเข้ามาปุ๊บเนี่ยบ้านจรจิตเนี่ยเข้ามาแล้วสดชื่นนะต้นไม้ก็เยอะน้ำก็เยอะนะฮะแล้วน้ำรู้สึกดีไม่มีกลิ่นด้วยยุงก็ไม่มีนะที่นี่นะสังเกตไหมฮะไปที่อื่นเนี่ยตรงนี้อยู่ก็ไม่ได้นะอันเนี้ยผมมองว่าเนี่ยอยากให้สภาพแวดล้อมของฉะเชิงเทราเป็นแบบเนี้ยฮะคนอยากจะมาเนาะเป็นเมืองน่าอยู่น่าเที่ยวลงทุน